อีป้านั้นโง่จังเลย โยเกิร์ตดูสิ ผลไม้ไหมคะผลไม้ไหมคะ
โอ้ยผลไม้เยอะจังเลยอ่ะน่ากินไปหมดเลยอุ้ยแตงโม อุ้ยเนื้อน่าจะหวานนะเนี่ยน้องคะอันนี้แตงโมขายยังไงเหรอคะ
โลละ45 บาทค่ะเอารับกี่ลูกดีคะ
อืมงั้นพี่เอาลูกหนึ่งก็ได้ค่ะ อุ้ยผลไม้น่ากินอ่ะ จะซื้อแค่แตงโมจริงๆเหรอ
7 โล 315 บาทค่ะ
อุ้ยถ้ามันแพงจังเลยอ่ะงั้นพี่ยังไม่เอานะคะ
พี่จะไม่ซื้อได้ยังไงคะในว่าพี่จับแตงโมหนูช้ำหมดแล้ว ใช่ค่ะพี่หนูพูดถูก
เอาน้องพี่เป็นคนมาซื้อผลไม้พี่ก็ต้องมีสิทธิ์เลือกสิคะว่าพี่จะเอาไม่เอาน่ะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะพี่สาวคนนี้จับผลไม้แล้วไม่ยอมซื้อค่ะช่วยด้วยค่ะ
เท่าไหร่315 บาทใช่ไหม โอ้ยเรื่องมากเลยเด็กพวกนี้ อ่ะเอาเงินไป ใส่ถุงให้พี่ด้วยน่ารำคาญ
นี่ค่ะ
ที่หลังมันมาซื้อแล้ว
โง่ ผลไม้ไหมคะผลไม้ไหมคะ
โอ้ ที่รัก คุณซื้อแตงโมลูกนี้มาจากไหนเนี่ยน่ากินจังเลย
ก็ต้องน่ากินสิพี่ลูกแค่เนี้ยโคตรแพงเลย
ใช่เหรอแตงโมลูกเดียวเนี่ยนะจะแพงขนาดไหนเชียว
ลูกแค่เนี้ย300 กว่าบาทเลยนะพี่พี่ให้เงินหนูมา1,000ใช่ไหมเนี่ย ดู แทบจะไม่เหลือเหลือแค่600 กว่าบาทเอง
ใช่เหรอ
ใช่สิเนี่ยแหละ
นี่มันเข้าไข่โกงกันชัดๆนี่หว่าที่รักที่รักซื้อร้านไหนอ่ะไหนพาไปดูหน่อยดิ
เนี่ยเด็กสองคนหน้าปากซอยเนี่ยไปเร็วๆ นี่พี่ก้องเด็กสองคนนี้ที่โกงตังค์หนูเมื่อวานน่ะ
ผลไม้ไหมคะผลไม้ไหมคะผลไม้ไหมคะ
ผลไม้นี่ขายไงจ้าสาวน้อย
แตงโมโลละ45 บาทค่ะส่วนมะละกอโลละ50 บาทค่ะ
เฮ้ยงั้นพี่เอาแตงโมโลนึงแล้วก็มะละกอ2 ลูกจ้ะ
ค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
500 บาทค่ะ
ฮะ ทำไมมันแพงจังเลยอ่ะพี่ไม่เอาละ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะพี่คนนี้จับผลไม้แล้วไม่ยอมซื้อค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
เอาก็ได้
พี่คะขาดไป100นะคะ
ฮะเมื่อกี้พี่ก็นับให้ครบแล้วนี่
พี่หาว่าหนูโกงเหรอช่วยด้วยค่ะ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 ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ยอมจ่ายเงินค่ะช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ย
ให้ก็ได้ โอ๊ย อ่ะ100ทำไมมันแพงจังเลยเนี่ยโกงหรือเปล่าวะ โง่ เดี๋ยวเกิดดูสิเราได้เงินเยอะเลย
เอ๊ะใบหมอน พี่ว่ามันแปลกๆนะดูดิ เด็กตัวแค่นี้จะออกมาขายของง่ายไง ของก็หนัก
เนี่ยหนูก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะพี่ ใครมันจะเป็นคนสอนเด็กทั้งถ่วงน้ำหนักทั้งโกงเงินหนูว่ามันต้องมีผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลังแน่ค่ะพี่ก้อง
งั้นเอาอย่างนี้ เดี๋ยวใบหม่อนรออยู่ที่รถ เดี๋ยวพี่เข้าไปดูใกล้ๆ
ได้ค่ะพี่ก้องแล้วหนูรอนี่นะคะ
ผลไม้ไหมคะ ผลไม้ไหมคะ ผลไม้ไหมคะ
น้อง ตอนนี้ขายยังไงอ่ะ
โลละ50ค่ะ
งั้น พี่เอาอันนี้2 โล เท่าไหร่น้อง2 โล 100ใช่ปะ
100ค่ะ
อ่ะ ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้น้อง
พี่คนนี้ฉลาดจังกะจะโกงสักหน่อยแต่ก็ช่างเถอะ ผลไม้ไหมคะผลไม้ไหมคะ ผลไม้ไหมคะ ผลไม้ไหมคะ ผลไม้ไหมคะ
วันนี้พวกมึงสองตัวเนี่ย ขายเท่าไหร่วะฮะเอาไม้กูให้หมดไอ้ชาคิดไปดูดิ ไหน ได้แค่นี้ก่อนเจมส์ นี่ พวกมึงสองตัวขายทั้งวันได้แค่นี้เองเหรอพันเดียวก็ไม่ถึง
อย่าทำอะไรพวกหนูเลยนะคะ อย่าทำพี่หนูนะ
เฮ้ยเจมส์กูว่ามีอะไรไปคุยที่บ้านดีกว่าแถวเนี้ยคนมันเยอะ นี่ พวกมึงสองตัวเนี่ยถ้าวันนี้ขายไม่ถึง5,000แล้วก็ไม่ต้องกลับบ้านแล้วข้าวก็ไม่ต้องแดก ผลไม้เนี่ยแยกกินนะกูได้หมดแล้วว่าไม่กี่ชิ้นไม่กี่ลูก นี่ เดี๋ยวพวกมึงสองตัวเนี่ย ไปหาหินมาเพิ่มนะจะถ่วงไอ้เยอะไงอย่างโง่มึงเข้าใจไหมฮะ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ อย่าทำพี่หนูนะ
หยุดนะที่เจ้าที่ตำรวจ
เร็วไอ้มึงเป็นใครวะจับกูทำไม หยุดปล่อยกูด้วยมึงใครวะเฮ้ยมึงใครวะเอาทางลง
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ พวกมึงสองตัวนี้มันเลวจริงๆเลยนะ ทำร้ายร่างกายเด็กไม่พอยังบังคับใช้แรงงานเด็กอีก และยังสอนให้เด็กฉ้อโกงชาวบ้านไปทั่ว
เฮ้ย เปล่านะครับคุณก็จะผิดอยู่นะครับ
โอ๊ยมึงหุบปาก เด็กเป็นอนาคตของชาติ แต่พวกมึงกลับสอนให้เด็กเป็นโจร
หนูน้อย หนูน้อยสองคนเนี่ย บอกพี่มาตรงๆเลยนะ อย่าโกหกพี่ ไม่งั้นพี่จะจับพวกหนูสองคนด้วย
อย่าจับพวกหนูเลยนะคะ คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่ เดี๋ยวกูเนี่ยจะสอนมึงโกงตาชั่ง มึงจำไว้ดิมึงเข้าใจไหม เวลามีคนมาซื้อผลไม้แล้วก็ พวกมึงสองตัวนะ เนี่ยถ้าเป็นแตงโม ให้โมก้อนหินก้อนเนี่ยโยนลงไป ส่วนถ้าเป็นอย่างอื่นนะเอาครกโยนลงไปมึงเข้าใจไหม
ค่ะ
ส่วนการนับเงินเนี่ยไอ้ชาคิดสอนมันดิ
เดี๋ยวจะสอนการนับเงินนะ
ดูตรงนี้
นับอย่างนี้นะ เข้าใจไหม
ค่ะ
ดีมาก มึงอย่าให้กูผิดหวังเข้าใจปะ
ค่ะ
ไปเว้ยไป
ผลไม้ไหมคะ ผลไม้ไหมคะ
จ้า เอาต้นไป
ไป เฮ้ยปล่อย
นี่หนูน้อย หนูน้อยรู้ไหมครับ ว่าสิ่งที่หนูน้อยทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผิด การไปโกงคนอื่น มันไม่ดีนะครับ รู้ไหมครับ
ค่ะ
แล้วนี่ บ้านของพวกหนูสองคนอยู่ไหนล่ะคะ ไม่มีบ้าน งั้น สัญญากับพี่ก่อนว่าจะเป็นเด็กดี
ค่ะ
ดีมาก งั้นเดี๋ยวพี่จะส่งพวกหนูสองคนเนี่ยไปอยู่บ้านเด็กกำพร้านะ จะได้มีผู้ปกครองดูแลเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นเด็กดีนะ